เรื่องของพี่ไมเคิลพูพาร์ตเสียชีวิตเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ออกมามีโดยเฉพาะเรื่องของการเสียชีวิตด้วยเหตุอะไรยังไงก็
อืม
ค่ะ
ติดตามกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาในช่วงข่าวค่ำสำนักข่าวไทยเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
วันนี้มีบรรยากาศล่าสุดนะครับที่วัดนะครับซึ่งมีพิธีทางศาสนาคือจริงๆเปิดปีเสือมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีเสือดุนะเราเสียนักร้องลูก
ค่ะ
อืม
ทุ่งไปสองท่านแล้ว
ใช่
ค่ะ
จนล่าสุดมาเป็นพี่ไมเคิลพูพาร์ตก็ตกใจกันเลยนะครับเมื่ออดีตพระเอกดังยุค
ค่ะ
เก้าสิบ ไมเคิลพูพาร์ตวัย
ค่ะ
ห้าสิบสอง ย่าง ห้าสิบสาม แล้วเนี่ยตามข่าวรายงานล่าสุดเนี่ยก็ยังใช้คำว่าปลิดชีพตัวเองภายในห้องนอนที่บ้านพักแถวลาดพร้าวนะ
ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เผยว่าได้พบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกใกล้ตัวอดีตพระเอกคนดัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะหนึ่งแผล แต่ในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือรื้อค้นทรัพย์สินใดๆนะคะ
ค่ะ ส่วนพิธีทางศาสนานะคะ คุณผู้ชมตั้งสวดอภิธรรมที่วัดสาครสุนประชาสรรค์คาดว่าจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา สาม คืนด้วยกันค่ะ และนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูภาพบรรยากาศล่าสุดที่วัดนะคะ ก็เป็นภาพครอบครัวนะคะ
นี่ฮะ
เท่าที่เห็นเนี่ยผู้ชายสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวก็คือคุณโอลิเวอร์พูพาร์ตนะเมื่อกี้
ครับ
อันนี้คุณพ่อ
ส่วนเสื้อสีเทาอันนี้คุณพ่อของนิวชัยพล
พี่เอ๋ ชื่อพี่เอ๋
นิวชัยพลพี่พระเอกเนี่ยนะ
คนโตเป็น เป็นเป็นคนเนี้ยคือพี่ชายคนโต
ใช่
ค่ะ
พี่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เสียชีวิตคือ
อ่ะ พี่โอ
คุณไมเคิลพูพาร์ตเนี่ยมีศักดิ์เป็นอา
เป็นอา
ค่ะ
ของนิวผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นอาของคุณนิว
อ่า ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็โดยเบื้องต้นเนี่ยคือคุณโอลิเวอร์พูพาร์ตเนี่ยก็พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอยู่พอสมควรแหละที่หน้างานตอนนี้เนี่ยนะฮะแล้วเมื่อสักครู่ผู้ชายสีเทาเสื้อสีเทาเนี่ยพ่อของนิวชัยพลก็มาทักทายผู้สื่อข่าวคือตลอดเวลาคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าพ่อของนิวเนี่ยนั่งใกล้กับน้องชายอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
จนณปัจจุบันเนี่ยผู้สื่อข่าวที่ส่งภาพสดๆส่งตรงมาเนี่ยยังไม่มีใครให้ใครให้ข้อมูลรายละเอียดลึกๆแต่อย่างใดเลยนะตอนนี้นะ
ค่ะ
เชื่อว่ายังยังยุ่งอยู่กับการทำพิธีมากกว่านะชมพู่ว่า
ใช่
นี่อันนี้พ่อ
นะ
ค่ะ
ของนิวนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านคุณนิวนะคะ ในฐานะหลานชายแท้ๆของคุณไมเคิลพูพาร์ตนะคะ
นี่ฮะ
ก็ได้มีการขึ้นรูปไว้อาลัยผ่าน อินสตาแกรม ค่ะ เป็นหน้าจอสีดำพร้อมอิโมจิรูปหัวใจสีขาว ซึ่งก็มีคนบันเทิงหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยแล้วก็เสียใจกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทางคุณสุภกรวัฒนารุ่งกิจนะคะ น้องชายของคุณไมเคิลก็ได้เดินทางมาขอรับศพพี่ชายเผยว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากปัญหาที่พี่ชายเป็นโรคซึมเศร้า และอยู่ระหว่างการรักษามา สี่ถึงห้า เดือนแล้ว ประกอบกับพี่ชายมีปัญหาความรักในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้ พี่ชายทะเลาะกับแฟนสาวที่คบหากันมากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
อืม
คุณสุปกรณ์นะครับยังบอกต่อนะครับบอกว่าสำหรับช่วงเวลาที่พี่ชายเนี่ยอาจจะก่อเหตุเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นตอนไหน
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยช่วงรอยต่อในคืนข้ามวันเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เจอพี่ชายตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวานนี้นะ
อืม
คือก่อนที่พบว่าพี่ชายจะเสียชีวิตเนี่ยไม่เจอและยืนยันว่า หลายคนไปตั้งหลายประเด็นแต่เรื่องเงินเนี่ยขอให้ตัดไปเขาบอกไม่มีสาเหตุปัญหาด้านการเงินมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
พี่ชายเนี่ยออกจากวงการบันเทิงมาสิบเจ็ดปีแล้ว
ก็น่าจะตัดประเด็นนี้ไปนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า แล้วปืนที่ใช้ยิงตัวเองนะคะคุณผู้ชมคะ
เนี่ยมาจากไหน
อืม
คือเขาบอกว่าไม่ทราบมาก่อนเลยว่าพี่ไมเคิลเนี่ยมีปืน
อืม
เพราะที่บ้านเองเนี่ยทุกคนก็ทราบดีว่าในบ้านไม่มีปืนค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะคะ แล้วก็ทางครอบครัวในตอนนี้ก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ แล้วก็จะไม่ขอกล่าวถึงต้นเหตุของการเสียชีวิตของพี่ชายอีกต่อไป
ค่ะ
คือมาถึงจุดนี้แล้วนะ
ค่ะ
คือตำรวจก็ว่าไปญาติหรือที่บ้านไม่ติดใจ
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าพูดทำนองเนี้ยก็จบเถอะ
ก็ใช่
อืม
ก็ขอให้จบไปก็แล้วกัน
นะคะแต่ที่สำคัญเราเองก็
อ่ะ
อยาก อะ
ทีนี้มีภาพล่าสุด
ค่ะภาพล่าสุดมา อ่ะ
มาสดๆร้อนๆนะฮะเป็นน้องนิวชัยพลนี่นะฮะน้องนิวชัยพลคุณผู้ชม
นี่นี่นี่อันนี้
มาที่งานด้วย
นี่เสื้อสีดำมาที่งานซึ่ง อย่างที่บอกนะครับน้องนิวเป็นหลานเป็นหลานอานะครับนี่นะฮะ โผเข้ากอดบรรดา ญาติมิตรนะครับโผเข้ากอดคุณพ่อ
อันนี้คุณพ่ออันนี้กอดกอดคุณพ่อค่ะ
ก็คือคุณพ่อของน้องนิวย้ำอีกทีว่าเป็นพี่ชายคนโตของ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้นั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งแน่นอนนะคะ
น่าจะ
ก็คุณไมเคิลพูพาร์ตเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของคุณโอลิเวอร์พูพาร์ตค่ะ
ค่ะ
ถ้าย้อนไปในยุค เก้าสิบ นะคะ คุณผู้ชมค่ะ คุณไมเคิลพูพาร์ตเนี่ยเป็นพระเอกที่ดังมากๆนะคะ
ใช่
มีทั้งผลงานการแสดงละครโฆษณาเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
ละครดังๆ สามใบไม่เถา
อื
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ม
นะคะ เป็นละครเรื่องแรกที่ทำให้ เอ่อ ของคุณไมเคิลเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเนี่ยมีเล่นกับคุณหนุ่มกรรชัย
เป็นคู่คู่ใครบ้างเนี่ยถ้าจำได้พี่ต้นจักริดคู่กับใคร พี่แอนทองประสม
ใช
อืม
พี่ห่นุ่มกรรชัยคู่กับใครอะคะแม่
พี่เออ
เออ
คนนี้ใครอะ
สายมือเนาะอืม
นั่นน่ะสิ
คุณอุ้ยสุธิตาหรือเปล่า
มี มีสามคน
ใช่ไหม
มีสามคน มีทั้งคุณแอนทองประสม คุณอุ้มสิริยากร คุณอุ้ยสุธิตานางเอกสามคน
อ่า
แอนทองนี่คู่กับพี่ต้น
โอ้ดังมากนะเรื่องนี้ในสมัยก่อนถ้าพูดมาก็นึกออกเลยอะค่ะคุณผู้ชม
อืม เนาะ
แต่ที่สำคัญคือถ้าเป็นวัยพวกเราเนี่ยจะทันโฆษณาอันหนึ่ง
โฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อนึงอะแหละที่เป็นฟ้ากับรุจคือตอนนั้นเนี่ยคือทุกคนต้องรู้จักฟ้ากับรุจ
ใช่
แล้วจะใช้ตัวเองแทนชื่อนั้นๆในช่วงนั้นด้วยนะ
ใช่
ใช
เพราะว่า
ใช่ใช่
่
ดังมาก
อื
ดังมากแล้วก็ดัง
ม
อืม
จาก เอ่อ หนังโฆษณาเรื่องนั้นนั่นเองอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ จากนั้นก็เข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง เอ่อ ถอยจากวงการบันเทิงไปทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ไปดูภาพล่าสุดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับน้องนิวชัยพลเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเมื่อก่อนเข้ารายการนะครับก็ได้เดินทางไปที่วัดนะครับที่บำเพ็ญกุศลนะคุณผู้ชมนะครับวัดสาครสุนประชาสรรค์นี่ฮะ
อืม
นิวก็เข้าไปเปิดประตูศาลาวัดแล้วก็โผเข้ากอดนะฮะในอ้อมกอดของคุณพ่อของคุณนิวชัยพล ผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตนะฮะน้องนิวใส่เสื้อยืดสีดำเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะนี่เป็นภาพสดๆร้อนๆส่งตรงมาจากวัดสาครสุนประชาสรรค์ถ้ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องพิธีศพ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราตัดเข้าไปกลับไปที่วัดสาครสุนประชาสรรค์ได้ทันที
ค่ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศความไว้อาลัยนะฮะเชื่อว่าคนบางกวนบันเทิงตอนนี้ก็ส่งใจไปให้ครอบครัวภูพาร์ทเนาะ
ใช่เพราะว่า
ใช่ ก็อย่างที่ครอบครัวสรุปนั่นแหละ เราว่าทุกคนก็เห็นตามนั้นดีกว่าเนาะว่า
แล้วก็
อะไรที่สูญเสียไปแล้วหรือมันเกิดขึ้นแล้ว ไปพูดย้ำหรือว่าไปรื้อเรื่องราวมันก็เท่านั้น
แต่ก็เมื่อวานที่ตกใจก็คือใน ใน ในข่าวที่มีการรายงานในหลาย ๆ สำนักอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีคอมเมนต์
อืม
ใช่ไหม ที่ส่วนมากก็คือแน่นอน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือขอแสดงความเสียใจ
ค่ะ
บางคนก็ระลึกถึงหนังโฆษณา
อือฮึ
นะคะ ก็เอาภาพหนังโฆษณามา แต่มีบางคอมเมนต์ที่อาจจะเขียนถึงบอกว่าชื่อแฟนเก่าคือใครไปจำผิดคนด้วย
อ๋อ อ๋อใ
อืม
เม้นต์อย่าง
ช่ ๆ ๆ
อ่า ที่ส่งให้ดูอ่ะ แบบไปจำเป็น เอ่อเรื่องราวของ
คนนู้นคนนี้
คนนู้นคนนี้ ซึ่งพูดตามตรง จะเป็นคนในวงการบันเทิงหรือไม่ใช่ก็ตาม เราอยากจะให้จำภาพดีๆเนาะในวันที่จากไป แล้วก็จำแต่เรื่องราวดีๆ ไม่ต้องมารู้ว่าใครแฟนใครอะไรยังไง แล้วเม้นแบบมั่นใจมากเงี้ย
อื ม
อืม
ไม่เอาไม่เอา
นะ แสดงความเสียใจก็พอแล้ว ณ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชั่วโมงนี้นะ